สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดในส่วนของโปรแกรม MATLAB นะครับ โปรแกรม MATLAB นะครับ เมื่อโชว์บนเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะหน้าตาลักษณะนี้ครับ แล้วถ้าเกิดเราดับเบิลคลิกมาแล้ว หน้าตามันก็จะขึ้น run ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ MATLAB นะครับ ก็จะเป็นภาษาที่สำหรับเขียนด้วย สำหรับเขียนสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนเวอร์ชันที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ 2010 นะครับ ส่วน Windows ที่รองรับก็จะเป็น 64 บิตนะครับ ต่อมาครับ เมื่อเรา run เข้าสู่หน้า ตัว MATLAB เองแล้วเนี่ย ก็จะโชว์หน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างในส่วนของ Command Window แล้วก็ในส่วนของ Editor นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มี Editor เนี่ย เราสามารถ กดเพิ่มได้ในตัวนี้นะครับ New Script มันขึ้นมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ Editor เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาครับ MATLAB นะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ MATLAB นะครับก็ใช้ในการคำนวณเมทริกซ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2 แถว 3 หลัก หรือ 3 แถว 3 หลักนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็จะช่วยในการจัดการตัวเลขนะครับ ในการคำนวณนะครับ ต่อมาครับ MATLAB สามารถทำอะไรได้อีก MATLAB ก็สามารถคำนวณ สมการทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็ที่ทั่วไปนะครับ โดยลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ MATLAB ก็จะนำเอาฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นั้นนะครับ มาพลอตกราฟนะครับ ก็ในส่วนของ MATLAB เนี่ยก็จะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของเจาะลึกเนี่ยก็จะมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับ ก็จะไปติดตามของในส่วนของการปฏิบัตินะครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ เจอกันในด้านของทฤษฎีนะครับ เราก็จะมาตรงในด้านของการปฏิบัตินะครับ เราก็จะไปคลิกที่ตัวโปรแกรมนะครับ MATLAB R 2010A นะครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพบหน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น ในหน้าต่างของ Command Window นั่นเองนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะทำการ เพิ่ม Editor เข้ามานะครับ โดยกดปุ่ม New Script นะครับ เราได้หน้าต่างของ Editor แล้วเนี่ยเราก็จะทำการเขียนคำสั่งนะครับ ก็คือเป็น clc close close all clear k all นะครับ เพื่อเป็นการ ลบค่าตัวแปรนะครับ หรือว่าเป็นการเคลียร์สกรีนนะไม่ต้องการทิ้งนะครับ เพื่อป้องกันการสับสนเวลาที่เราจะทำโปรแกรมนะครับ ตัวหนังสือนี่อาจจะเล็กไปนะครับ เราสามารถเพิ่มโดยในการกดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดไปที่ Preference นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ฟอนต์นะครับ เลือกมาที่ฟอนต์นะครับ แล้วก็ปรับขนาดได้นะครับ อาจจะเป็นสัก 18 point นะครับผม เห็นไหมครับหนังสือของเราเนี่ยจะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรา ทำการสร้างสมการขึ้นมานะครับสมมติว่าผมให้เป็นสมการ x เป็นสมการ y แล้วกันนะครับ y เท่ากับ x จุดยกกำลัง2บวก2คูณ x บวก4นะครับ จุดนี้นะครับเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เป็นจุดนี้นะครับ ก็คือ เป็นค่าฟังก์ชันของ โปรแกรม matlab นะครับ ต้องใส่ไว้เสมอนะครับสำหรับยกกำลังที่เป็นตัวแปรนะครับ แต่สมการของเรายังไม่สมบูรณ์นะครับ เราต้องทำการใส่ค่าตัวแปรนะครับ ก็คือเป็นตัวแปร x นั่นเองนะครับ x เท่ากับนะครับ เริ่มต้นที่0นะครับ แค่ไปทีละ 0.1 นะครับ ก็คือ 0.1 0.2 0.3 0.4 ไปเรื่อยนะครับ ให้ไปสิ้นสุดที่ 10 แล้วกันนะครับเอา10 แล้วกัน แล้วก็สร้างค่าตัวแปรไว้นะครับ ไม่ให้แสดงผลถ้าเกิดแสดงผลเนี่ยอาจจะเปลืองพื้นที่ในด้านของ Command Window เยอะเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเราได้ตัวแปร x แล้วนะครับ ได้ตัวแปร y เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจะมาสั่งในการพลอตกราฟนะครับก็คือเป็น plot นะครับ plot x แล้วก็ y นะครับ เป็นเครื่องหมายวงเล็บปิดนะครับ แล้วนะครับก็ให้เรากด run นะครับ โดยการกดเครื่องหมายสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ กดปุ่ม run หรือจะใช้คีย์ลัดก็ได้กด F5 หรือจะกดเป็นปุ่ม Ctrl พร้อมกับปุ่ม Enter ในเวลาเดียวกันก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะกดปุ่มให้ดูนะครับ แต่ matlab นะครับ ก็จะให้เราเซฟไฟล์ก่อนนั่นเองนะครับก็เซฟไปธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมาก เซฟเซฟโฟลเดอร์นะครับ เราจะเห็นว่าโปรแกรม matlab ก็จะสร้างกราฟตามที่เราต้องการมาเห็นไหมครับ โดยที่ค่าของแกน x เนี่ยก็จะอยู่ในแนวนอนนะครับ ค่าของแกน y ก็จะอยู่ในแนวตั้งนั่นเองนะครับ แต่คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไม กราฟของเราไม่มีชื่อเลย เราตั้งชื่อเองไม่ได้เหรอนะครับ ซึ่ง สามารถทำได้นะครับ โดยการเพิ่มคำสั่งเข้าไปนะครับ เราอยากตั้งชื่อกราฟใช่ไหมครับ ก็คือเป็น title นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดไว้ ใส่เครื่องหมาย ไว้นะครับ แล้วก็เป็นคำพูดของเรานะครับ อาจจะเป็น ด้านของ กราฟ G R A P H กราฟ x and y นะครับก็คือเป็นชื่อกราฟ แล้วก็ใส่ในเรื่องของที่เป็นชื่อแกน x ใช่ไหมครับ ก็คือ x label นะครับ ชื่ออะไรก็ใส่ไป เช่น ชื่อว่าเป็น x axis นะครับ คือเป็นแกน x นั่นเอง y ชื่อในแกน y ก็คือเป็น y label นั่นเองนะครับ y label นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เป็น y axis นะครับ เรามาลองรันดูนะครับว่าเป็นยังไง ที่เราเห็นว่าเกิดค่า error ขึ้นนะครับ ก็คืออะไรครับ เห็นไหมครับ error in นะครับ United นะครับ อันนี้คือเป็นชื่อไฟล์ United นะครับเอ้ยขอโทษครับ untitled นะครับ error ที่ untitled นะครับ at 9คืออะไร at 9คือบรรทัดที่9นะครับ ก็คือเนื่องจากคำสั่งนี้นะครับ title อันนี้นะครับ ก็คือเป็นคำสั่งที่ไม่มีในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เกิดจากความผิดพลาดนั่นเองนะครับแต่เราจะมาดูคำสั่งที่ถูกต้องคืออะไรนะครับบรรทัดที่9นะครับ เห็นไหมครับ title นะครับเราลองดันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะฟ้องค่าอะไรไหมเห็นไหมครับ เมื่อเราได้กราฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าแกน x กับแกน y ของเราเนี่ยก็คือมีชื่อแล้วนะครับ ก็คือเป็น y axis นะครับ แล้วก็เป็น x axis นะครับ ชื่อกราฟก็คือเป็นกราฟ x and y ตามที่เราตั้งชื่อไว้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เราจะสังเกตว่าค่าที่อยู่ในคำสั่ง plot เป็นค่าแรกนะครับ ก็คือจะอยู่ในแกนนอนนะครับ ส่วนนะครับแกนนอนส่วนค่าที่เป็นที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะอยู่ในแกนที่เป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับสำหรับการเขียนกราฟให้ดูนะครับ โดยใช้โปรแกรม MATLAB นะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าสนใจก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือจะมีผู้ร่วมทำนะครับ2คนนะครับคนแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นนายบุญรัตน์นะครับบุญรัตน์ ช่อเรืองเดชนะครับรหัส 55080502007นะครับ แล้วก็ตัวของผมเองนะครับนายวัฒนพงศ์นะครับ เชาว์โนนะครับ รหัส 55080502016นะครับ เสนออาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุคนบุลือนะครับแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ